นี่ครับไม่รู้มัดเชือกอะไรเต็มไปหมดเลยครับนี่เอาเสียว่าวโชว์เลยทำอะไรโอ้โห เอาว่าวไปแช่น้ำครับผมโอ้โหดึงมาที่เซียนว่าวนี่ครับผมเฮ้ยสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้องๆหนูๆกับกูเล็กทุกคนด้วยนะครับวันนี้ครับผมนี่โอ้โหเซียนว่าวแกมาทำอะไรไม่รู้ครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับว่าแกทำว่าวจุฬาหรือว่าวสองห้องครับผมเดี๋ยวไปดูกันเลยครับนี่ครับผมมาดูครับโอ้โห ว่าวอะไรเนี่ย
จุฬาครับ
โอ้ไหนโชว์ดิเซียนว่าวโอ้โหมันทรงเดียวกันเลยนี่หว่านี่ครับผมที่แกทำไว้นี่ครับไม่รู้มัดเชือกอะไรเต็มไปหมดเลยครับนี่นะครับพี่ๆก็คือเซียนว่าวมีเคล็ดลับพิเศษนะครับในการทำว่าวจุฬาครับผมเอาเซียนว่าวโชว์เลยทำอะไรโอ้โห เอาว่าวไปแช่น้ำครับผมไม่รู้แช่ทำไมนะครับนี่ให้มันเย็นเหรือเซียนว่าว <laughs> นี่ครับทำว่าวเสร็จใหม่ก็ไปแช่น้ำครับผม นี่ครับผมเซียนว่าวกำลังดึงว่าวนะครับนี่โอ้โหไม่รู้แกทำสูตรไหนครับผม โอ้โหดึงมานี่เซียนว่าว โอ้โห นี่ครับผมเฮ้ย ติดอะไรขึ้นมาเนี่ยโอ้โห ดูครับผมมันติดอะไรขึ้นมาเนี่ยแกเลี้ยงปูไว้เหรอครับนี่มันติดปูขึ้นมา นี่ครับผมพี่ๆโอ้โหเซียนว่าวแกดึงว่าวขึ้นมาครับผมหลังจากที่โยนว่าวลงไปในสระน้ำโอ้โหดู ติดขึ้นมายังไงครับนี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับนี่เผาปูหรือเผาว่าวครับวันนี้ไปดูกันเลยครับ นะครับพี่ๆนี่ครับเซียนว่าวได้ทำการก่อไฟครับผมนี่ครับผมให้ดูอีกทีครับผมนี่ว่าวจุฬาโอ้โหติดปูอย่างเยอะเลยครับนี่เผาทั้งว่าวเลยนะ
Okay.
นะครับพี่ๆก็คือเซียนว่าวแกบอกว่าแกจะย่างทั้งว่าวเลยครับนี่เดี๋ยวลองย่างดูทั้งว่าวนะครับว่ามันจะเป็นยังไงครับผมไม่รู้มันจะกินได้หรือเปล่านะผมก็ไม่เคยลองนะครับอย่างนี้ นะครับพี่ๆมาดูเซียนว่าวแกย่างปูนะครับนี่โอ้โหเขาย่างกันอย่างนี้เลยครับนี่ติดปูอย่างเยอะเลยนู่น นี่ครับผมเซียนว่าวนี่ครับขาดไปแล้วครับหนึ่งตัวโอ้โหมันกินได้ไหมเนี่ยเซียนว่าว
กินได้ครับ
นี่ครับเซียนว่าวนี่ครับว่าวจุฬาก็คือวันนี้อากาศฝนนะครับนี่ดูเมฆครับผมโอ้โห ไม่รู้ฝนจะมาตอนไหนครับผม นะครับพี่ๆนี่ครับก็คือเวลาว่างจากการเล่นว่าวของเซียนว่าวครับแกก็จะมาทำว่าวครับผมทำว่าวจุฬาแล้วก็หาเมนูมากินครับผมนี่วันนี้นี่ครับผมพี่ๆโอ้โหเซียนว่าวได้ทำการย่างปูเสร็จแล้วนะครับนี่โอ้โหไม่รู้ว่าจะกินได้หรือเปล่าครับนี่โอ้โหกินเลยนะเซียนว่าวเขากินกันยังไงอ่ะดูครับผม โอ้โห ดูน้ำจิ้มครับผม ใช้ได้ครับผมใช้ได้ โอ้โหไม่รู้ว่ามันติดว่าวขึ้นมายังไงครับ สุดยอดครับผมปูเผาครับผมฝีมือเซียนว่าวครับวันนี้นี่ครับพี่ๆให้ดูครับว่าจุฬาที่เซียนว่าวทำนี่ขนาด130เซนนะครับนี่โอ้โหดูครับทรงมันนี่ครับผมมาดูเซียนว่าวแกเผาปูครับผมนี่ไหนลองชิมดินี่ครับผมน้ำจิ้มครับผมโอ้โห เป็นไง โอเคเลยใช่ไหมนี่ครับผมมาดูเซียนว่าวแกย่างปูครับผมนี่ โอ้โหตัวอย่างเหลืองเลยนี่ดูกันชัดๆเลยครับนี่คือน้ำจิ้มครับผมนี่
Okay.
โอ้ นี่ครับพี่ๆก็คือผมจะลองกินสดๆดูสักตัวนะครับนี่โอ้โหไม่รู้ว่ามันจะกินได้หรือเปล่าครับ โอ้โห ไม่รู้ว่ากินยังไงครับนี่ตัวยังใหญ่เลยนี่ครับผมจะลองกินสดๆดูสักคำนะครับ นี่ผมใส่กับน้ำจิ้มครับผม โอ้โห เอาไหมลองไหม นี่ครับผมหลังจากที่เซียนว่าวทำใจอยู่นานครับผมกินปูดิบไม่ได้ครับเอาเซียนว่าวจัดดิปูดิบ เป็นไง <laughs> อร่อยใช่ไหมสดๆก็อร่อยเหมือนกันนะครับนี่โอ้โห รสชาติอีกแบบหนึ่งครับผม ถ้าอยากได้กลิ่นหอมๆนี่ให้ลนไฟสักหน่อยครับผมนี่ ภาชนะคือกากไผ่ครับผมนี่ นี่ครับจิ้มไปเลย เป็นเวลาว่างๆจากการเล่นว่าวครับผมนี่ก็จะหาเมนูมากินอย่างนี้แหละครับนะครับพี่ๆก็คือวันนี้เซียนว่าวแกมาทำว่าวครับผมนี่ทำว่าวแล้วก็ก่อไฟที่จะลนว่าวครับผมลนว่าวไม่ให้พวกแมลงอะไรมาเจาะไม้ครับผมนี่ไม่ให้ไม้มันผุครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ใช่กดแชร์ไม่แน่ใจให้คอมเมนต์นะผมกับช่องเพชรโซกูดแล้วเจอกันใหม่